ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของบ๊อบทุยนะครับ ว่าอ๊อดสมจิตนะครับ หรือทีม เค ที Academy เราตัดอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับอ๊อดมีการนำพางาน cut หรืองานตัดในโซนของซีกด้านจรสองก็คือการตัวเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหู หรือกึ่งของคลอเกียร์สามก็คือการเก็บหรือการ trim การเล็มในลักษณะกรอบของทรง เพื่อให้ทุกสัดส่วนนะครับที่เรา cut หรือเราตัดออกมาในกึ่งของความ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนครับพอยลายแนวนะครับจากที่เรา cut นะครับ เรามีการลักษณะของการพลิกมือ หรือการสะบัด cut หรือการไล่ลักษณะของทรง ให้ปัดหรือลักษณะของงานเสยเลยในกึ่งของบ๊อบทุยนะครับครับการนำพาหรือการเอาเทคนิคของงาน cut ในการตัดในกึ่งของลักษณะของการไล่ทุยเนี่ยเป็นการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ Academy ที่อ๊อดสมจิตนะครับ apply ดัดแปลง ในลักษณะของงานเรียนรู้หรือลักษณะของงานเสริมสร้างเสร็จแล้วนะครับ เรามาเก็บในลักษณะขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ตลอดจนถึงปีกลายแนวในโซนของซีกด้านข้างท้ายทอยตีนผมรากผมลายแนวหรือลักษณะของความทุยจะออกมาได้ถึงความโดดเด่น หรือลักษณะกึ่งของความสวยงาม ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับสมจิตนะครับติดสปาร์คดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาแนวทางนะครับของงาน cut หรืองานตัดนะครับในแนวของการตัดในแนวรูปแบบของการ แนวแบบเสยหรือเป็น bob hair freestyle หรือเป็นบ๊อบทุยมาเล่าสู่กันฟังนะครับพอยจุดแรกก็คือการ cut หรือการตัดในโซนของซีกด้านจรพอยสองก็คือการเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหูพอยสามก็คือการไล่ขอบลายชายแนวในกึ่งลักษณะของความทุยสี่ ห้าก็คือการปัดหรือการพลิกมือในลักษณะของงานปัดหรือกึ่งลักษณะของเสยไปส่วนของซีกด้านหลัง หก เจ็ด ก็คือการไล่ลักษณะ shape ของทรง ให้เขาออกมาด้วยลักษณะของความทุยหรือลักษณะงานถึงโดดเด่น เป็นการเอาหลักการหรือการทำงานในรูปแบบของ <coughs> เค ที โอ Academy ที่เรา apply หรือดัดแปลงแนวต่างๆ เสร็จแล้วเรามา trim นะครับหรือมาเล็มหรือมาใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือลักษณะของการแซกหรือลักษณะของไล่ปลายผม บางทีนะครับการ cut ตัดไปแล้วนะครับ ปลายผมยังไม่ soft หรือยังไม่พิ้วนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการดิวการเจาะ หรือการลักษณะของการไล่ในลักษณะของทรง <coughs> เพราะนะครับได้มีโอกาสดีกว่านะครับไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับที่โทนี่แอนกายหรือที่ลอนดอนนะครับหรือที่อังกฤษ เรานำพานะครับเอาการคัดหรือการตัดในแนวของเทลนี่แอนกายนะครับมาประยุกต์นะครับมา apply มาดัดแปลงหรือเอาแนวทางต่างๆมา mix นะครับมาผสมผสานในการทำงานหรือเอารูปงานคัดหรืองานดีไซน์ตลอดจนถึงการออกแบบรูปลักษณ์ต่างๆที่เรามาผสมผสานในการทำงานกึ่งลักษณะของงานไล่ทรงนะครับจะเห็นนะครับสุดท้ายขอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงก็ออกมาได้กึ่งของความสวยงามจอนนะครับออกมาได้ผิวหวานนะครับท้ายทอยออกมาได้ลักษณะของความ smooth นะครับขอบลายชายแนวส่วนส่วนต่างๆจะออกมาได้ถึงความโดดเด่นนะครับการเชื่อมต่อก็คือการไล่ลักษณะของกึ่งกลางหรือ crown area ส่วนจุดขอบลายชายนะครับลักษณะของทรงอันนี้เป็นหัวใจหลักต่างๆสุดท้ายเรามาจบโดยการใช้การใช้ใบมีดนะครับเก็บลักษณะของชายผมหรือลูกผมนะครับบางทีนะครับน้องนางแบบนะครับหรือนางแบบเขามีขนอ่อนเยอะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการคัดหรือการกันในลักษณะของขนอ่อนลักษณะของท้ายทอยหรือตีนผมเขาอันนี้เป็นหลักการนะครับการนำพาหรือการเสริมสร้างหรือการคัดหรือการตัดในรูปแบบต่างๆความหมายของออสก็คือการที่เราดูนะครับจากการที่เราตัดแล้วนะครับก็คือการเช็คหรือการตรวจสอบหรือการลักษณะของการเก็บลักษณะของทรงนะครับจุดหลักที่สวนที่สำคัญก็คือหนึ่งจอนต้องออกมาได้ลักษณะของความสวยหรือลักษณะของความผิวหวานสองนะครับไททอยหรือลักษณะของลาดผมบางคนต้องการลากอาจจะมีลากปลายลักษณะของการผิวบางคนต้องการสั้นอาจจะเป็น clipper นะครับหรือเป็นปัตเตอร์เลียนนะครับที่แข่งขอบลายชายแนวลักษณะของทรง นะครับบางท่านอาจจะลักษณะของการปัดหรือเสยนะครับอาจจะใช้เป็นตัว center หรือกึ่งกลางที่เราวางไว้นะครับกำหนดสามนิ้วสี่นิ้วตามที่เรากำหนดแล้วก็มาตั้งโคนโซนของซีกด้านหน้าให้มีการเชื่อมต่อนะครับอันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับเป็นการที่ออสนำพาหรือเอาแนวทางครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตดิสพักดีหรือ เค ที โอ Academy เอาสี่ช่องทางนะครับมาเผยแพร่หรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพเราไปคู่ๆกันนะครับช่องทางแรกก็คือ TikTok ช่องทางที่สองก็คือ Facebook Live Everyday ช่องทางที่สามก็คือ YouTube ช่องทางที่สี่ก็คือทางช่องเรียวนะครับสี่ช่องทางนี้เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดการเป่าเซตการจัดทรงการ blow การไดก็คือการไดในโซนด้านหลังหรือโหนกหลังหรือลักษณะรูปมงกุฎรูป heart ในส่วนของซีกด้านหลังเพื่อต้องการให้เขาดูโครงสร้างศีระหรือลักษณะหัวทุยนะครับเสร็จแล้วเรามาไล่เรามาปัดหรือเสยหรือลักษณะของการไล่ลักษณะกึ่งของ ส่งให้เป็นลักษณะของเป็นบ๊อบทุย หรือเป็นลักษณะของการไล่เสยทุยนะครับครับเป็นหลักที่ครับหรือการทำงานหลาย ๆ ท่านดูหรือชมแล้วนะครับ ท่านก็สามารถ add นะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับผมออสหรือออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับตรงนี้ท่านอาจจะดูผมหญิงผมชายเกล้าผมตลอดจนถึงแต่งหน้าทุกรูปแบบของเสริมสวยนะครับออสมีการ pan ไปตรงช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันแต่ละงานนะครับออสเอางานเอาข่าวสาร อาจจะเป็นงานที่ในและต่างประเทศอย่างที่ออสไปเรียนที่นะครับ Toni and Guy ที่ลอนดอน เราก็มา apply มาดัดแปลงลงนะครับทางช่อง Facebook Live Everyday หลายท่านที่ชอบงานกึ่งของเสริมสวย ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube นะครับเพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับทาง YouTube นะครับออสอาจจะเคยนะครับเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีหรือครั้งหนึ่งนะครับเราชนะเลิศในลักษณะของงานตัดผมหญิงนะครับเป็นตัวแทนของช่างผมไทยไปแข่งที่โวนาอิตาลีเรานำพานะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาหลักการของการทำงาน ในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดหรืองานดีไซน์ หรือออกแบบต่างๆ ที่ออสไปศึกษาเรียนรู้มามา apply มาดัดแปลงลงทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับเพื่อนน้องนะครับอาจจะดูลักษณะของ Bridal Makeup คือแต่งหน้าเกล้าผมนะครับหรือเป็นลักษณะของงาน hair show ตลอดจนถึงงาน hairpiece ออสมีการ pan หรือมีการแชร์ไปทางช่อง YouTube นะครับเพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube สุดท้ายเรามา trim เล็มลักษณะเก็บของทรงเพื่อให้ทรงออกมาถึงความโดดเด่น หรือลักษณะของความสวยงามครับ น้องใหม่มาแรงนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือถึงช่องเรียวนะครับ อันนี้เขา open นะครับหรือเขาเปิดนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชม หรือหลายท่านที่มาศึกษา หรือหลายท่านเข้ามาพัฒนาลองนะครับ ลองใช้กายภาพการทำงานท่านอาจจะอยู่ทำงานสายไหนก็ได้นะครับนะครับ ใช้การทำงานที่ท่านมีความถนัดนะครับ present content งานท่านได้นะครับ ทางช่องเดียวนะครับ ตรงนี้เขา open หรือเปิดลักษณะของการเรียนรู้ต่างๆ สุดท้ายนะครับ เรามากันลักษณะขอบลายชายแนวตลอดจนถึงโซนของซี่ต่างๆ อาจจะเป็นลักษณะของงานกิฟอยู่นะครับ ความหมายของออสก็คือนะครับร้านเสริมสวยออสนะครับสมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ Academy สุดท้ายนะครับเขาชอบนะครับในลักษณะของงานกันคิ้ว <laughs> คือวันหนึ่งก็อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า ห้า คนนะครับนะสี่ห้าคนนี้เราได้มีการกันตลอด ถือว่าเราตกแต่งตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนะใบหน้านะ <laughs> ทรงผมและรูปแบบต่างๆนะครับ ที่เรามีการกิฟอยู่ให้กับเขานะครับ การคิ้วนะครับก็คือการตกแต่งลักษณะของคิ้วหรือลักษณะกรอบของทรง เพื่อให้กรอบหรือลักษณะของทรงเขาออกมาได้ดูเด่นหรือสวยงาม ส่วนกลับไปแล้วอาจจะใช้เป็นดินสอหรือใช้แปรงปัดก็ออกมาได้สวยงาม ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy กันอยู่ สุดท้ายนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ และก็กดรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ตลอดจนแฟนใหม่แฟนเก่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านเข้ามารับชมและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมกันอยู่นะครับ ทุกท่านที่มีการคอมเมนต์เข้ามาอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ หลายๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามาแบบน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสนะครับและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปในแขนงของสายวิชาชีพ หรือกึ่งของงานของเสริมสวยนะครับ สุดท้ายเราจะเห็นนะครับขอบลักษณะของคิ้วลายแนวลักษณะของคิ้วทรงออกมา ทุกรูปแบบนะครับ อย่างที่บอกว่านะครับคิ้วไม่ยากนะครับหนึ่งสังเกตที่หัวนะครับให้ดูผิวหวานสองนะครับเลยกลางมานิดหนึ่งนะครับให้ดูลักษณะของเป็น straight หรือเป็นแนวเส้นตรงโค้งมานิดนึงสามก็คือหางนะครับหางคิ้วให้ดูลักษณะของการไล่ลักษณะของคิ้วออกมาได้เรียวนะครับ จุดหลักก็คือการที่ดีไซน์หรือการออกแบบ หรือวางรูปลักษณ์หรือการทำงานในลักษณะแขนงต่างๆ ที่ท่านสามารถจะดีไซน์ หรือรูปแบบลักษณ์ของงานดีไซน์ในลักษณะของงานออกแบบ อาจจะเป็นเขาเรียกว่า total look นะครับ